ก็ต้อง เบื้องต้นเนาะต้องขอบคุณพระนักสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์และก็ออกตนญาติโยมเด้อที่เพิ่นได้มีโอกาสไปร่วม ในการอัญเชิญสรีระร่างสังขารของหลวงตายอด ท่านเจ้าคุณพระราชมุกดาหารกนียอดยะสะชาโต อยู่วัด ศรีมงคลใต้จากวัดศรีมงคลใต้ มาหอแก้วเมืองมุกดาหารจากหอแก้วเนาะ ก็ตั้งกระบวนกันมาที่วัดบรรพตมโนรมวัดผาสั้นเนาะญาติโยมสุปโสกันก็อุ้ยญาติโยมไปกันหลาย ออกตนญาติโยมแดดจะบ่ สนใจว่าท่านไปแดดจะสร้าง พระสงฆ์องค์เจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละองค์โอ้ยไปเห็นเบิ่นหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอคำเจอีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนิคมคำสร้อยหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลบางไทรใหญ่ท่านพระครู เบ่งเบิ่นยาคู่โอ้ยเพิ่นปากันไปเหือไหลไข่ย่อย เหือโอ้ยจังแม่นบูชาครูบาอาจารย์สมที่ครูบาอาจารย์เพิ่นสร้างคุณงามความดีเฮาก็มีความเหมาะสมในการตอบแทนบุญคุณพระคุณเพิ่นห่มกับบ่ย่อมกลางว่าซั่นเด้ท่านเจ้าคุณเป็นผู้ผ้ายางนี่บ่ย่อมให้กลางห่ม ญาติโยมก็บางผู้บางคนเอาก็เอาตามสะดวกตามสบายกันแล้วกันกระบวนเชิญเมื่อวานโอ้ยเนื่องแน่น พอไปฮอดวัดบรรพตมโนรมแล้วจึงฮู้จักว่าป้าโตคนนี้ยังมาหลายจะเรียกจะดอแต่นี่ล่ะบุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ ท่านเจ้าคุณพระราชมุกดาหารกนียอดยะสะชาโตญาติโยมตัวกัน ท่านเจ้าคุณได้อ่านคำที่ พระเดชพระคุณพระธรรมวัชรวิสุทธิ์วัดจักรวรรดิราชาวาสกรุงเทพมหานครเพิ่นได้เขียน เป็นคำล่ำลึกอาลัยเนี่ยแม้ว่าเพิ่นสิเขียนซ่าแน่จักน้อยเนาะ บ่ได้ท่านพิมพ์ในหนังสือแต่ว่ามันก็จารึกอยู่ในหัวใจของลูกศิษย์ลูกหาพอได้อ่านแล้วซาบซึ้งเนี่ยคือผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นล่ำลึกนึกถึงกันพระเดชพระคุณพระธรรมวัชรวิสุทธิ์วัดจักรวรรดิราชาวาสกรุงเทพมหานครเนาะ หลวงพ่อใหญ่ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค10เพิ่นทำการทำงานร่วมกันมา ที่จริงแล้วท่านเจ้าคุณก็กราบนิมนต์เพิ่นเขียนให้แน่ว่าท่านเพิ่นก็ยังว่าล่ะเนาะภารกิจการงานแน่สุขภาพร่างกายแน่จังซั่นนะก็เฮ็ดให้เพิ่นได้เขียนมาส่งท่านเจ้าคุณเพิ่นเพิ่งมอบให้ เนี่ยเมื่อวานเนี่ย พอดีไปงานอยู่วัดพระธาตุพนมเนาะเอาว่าจันเพิ่นยางถือไปให้มือไปป้อนใส่มือท่านเจ้าคุณเลยเด้โอ้ยเพิ่งเขียนว่าจันโอ้ยจังได๋ล่ะพระเดชพระคุณลงหนังสือบ่ทันแต่ว่ามันสิจดจานจารึกอยู่ในหัวใจของลูกศิษย์ลูกหาของ หลวงตายอดเด้อว่าจันเนี่ยเพิ่นเขียน พิมพ์ให้อย่างดีเอาไปยืนใส่มือท่านเจ้าคุณญาติโยมสุผู้สุคน เพิ่นเขียนไว้ แด่พ่อผู้เลิศคุณเนี่ยเพิ่นเขียน พระเดชพระคุณพระ ธรรมวชรวิสุทธิ์วัดจักรวรรดิราชาวาสกรุงเทพมหานครเพิ่นเขียนชื่อหัวข้อว่า แด่พ่อผู้เลิศคุณเนี่ย แด่พ่อผู้เลิศคุณเป็นว่าเขียนไว้ว่า หลวงพ่อใหญ่ของชาวมุกดาหาร คือพระราชมุกดาหารกณียอดยะสชาโต อดีตเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร ท่านเป็นพระของชาวบ้าน เป็นหลวงพ่อของชาวเมือง เป็นหลวงปู่หลวงตาของคนยากไร้ เป็นเทพเจ้าริมฝั่งโขงของคนเจ็บป่วย ท่านเป็นพระในดวงใจของคนจริงๆ ได้กราบได้ไหว้ก็อบอุ่น จากไปก็ให้คิดถึง จริงหรือไม่จริงชาวมุกดาหารตอบเอาเอง หลายสิ่งหลายอย่างที่พ่อสร้าง หลายสิ่งหลายอย่างที่พ่อทำ เฉพาะพระองค์ใหญ่บนภูมโนรม เป็นความดำริริเริ่มของท่านเอง ชาวมุกดาหารได้พระองค์ใหญ่สง่างามประจำเมือง เป็นมิ่งมงคลยิ่งใหญ่นัก มิ่งมงคลอันล้ำเลิศเพื่อชาวเมืองมุกดาหาร ก็เพราะพ่อผู้เลิศคุณ คือพระราชมุกดาหารกณียอดยะสชาโต ท่านเป็นพระทรงธรรมวินัย ธรรมวินัยหล่อหลอมให้ท่านเป็นพระ คิดก็คิดตามพระธรรมวินัย พูดก็พูดตามธรรมวินัย ทำก็ ทำตามพระธรรมวินัย ความเป็นพระของท่านจึงงดงาม และแล้วท่านจึงเป็นพระหนึ่งในดวงใจของญาติโยม หลวงพ่อผู้เลิศคุณ เป็นเทพเจ้าริมฝั่งโขงของชาวมุกดาหารยังไม่พอ ยังเป็นเทพเจ้าของพี่น้องญาติโยมทางฝั่งลาวอีกด้วย พระจริงพระแท้พระเลิศคุณ บุญบารมีของท่านแผ่ไปทั่วทิศไร้พรมแดน พระอย่างนี้หนึ่งในร้อยหนึ่งในพัน หรือเหมือนคำที่ว่าเพชรดีมีหนึ่งเท่านั้นเอง ยิ่งในทุกวันนี้ อยากจะพูดว่าหนึ่งในแสนจะมีสักหนึ่งรูป ในเรื่องนี้ให้ถามชาวมุกดาหารเอาเองจริงหรือไม่จริง ขอตอบแทนญาติโยมมุกดาหารก็ได้ว่าพระดีมีหนึ่งเท่านั้นเอง ความดีที่ควรคงคือความตรงต่อหน้าที่ หลวงพ่อพระราชมุกดาหารคณี ท่านเป็นเจ้าวาดวัดราชเป็นเจ้าวาดพระอารามหลวงและเป็นเจ้าคณะจังหวัด ท่านได้สนองงานการคณะสงฆ์ด้วยดีเสมอมา เป็นที่เคารพนับถือของพระภิกษุสามเณร เป็นพ่อผู้เลิศคุณของคณะสงฆ์มุกดาหาร ท่านรักษาหน้าที่ของความเป็นพระของท่านอย่างงดงาม ท่านรักษาหน้าที่ในการปกครองคณะสงฆ์ไม่บกพร่อง ตรงไปตรงมาผิดคือผิดถูกคือถูกไม่เอ็นเอียงไม่หวั่นไหวใดๆทั้งสิ้น เหมาะสมที่สุดแล้วกับคำว่าพ่อผู้เลิศคุณ ไม่ยกไม่ยอพระผู้เลิศคุณอย่างนี้จะไปยกไปยอใครที่ไหนหนอขอถามหน่อย หลวงพ่อผู้เลิศคุณจากไป พระองค์ใหญ่อารามเรืองรองบนภูมโนรมยังอยู่ กว่าที่จะได้ที่เป็นวัดภูมโนรมและสร้างพระองค์ใหญ่นั้น ได้มาด้วยความยุ่งยากลำบากเพียงใด ทุกคนรู้ทุกคนเห็นโดยเฉพาะชาวมุกดาหาร แต่หลวงพ่อท่านเป็นพระ เอาความเป็นพระของท่านเจรจา สวรรค์มีตาฟ้ามีใจในที่สุดก็สำเร็จ ลืมอะไรก็ลืมได้แต่ขออย่าลืมหลวงพ่อผู้เลิศคุณก็แล้วกัน เนื่องในงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อผู้เลิศคุณ ดอกไม้นานาพันธุ์ของมุกดาหาร ผลิบานสะพรั่งสวยงามเพื่อบูชาพระคุณ อันยิ่งใหญ่ของหลวงพ่อและส่งดวงวิญญาณของท่านไปสู่สวงสวรรค์ เป็นอะไรก็เป็นได้นาทีสุดท้ายก็เท่านี้เอง พระธรรมวชรวิสุทธิ์วัดจักรวรรดิราชาวาสกรุงเทพมหานคร หลวงพ่อใหญ่เพิ่นเขียนนี่ล่ะเขียนด้วยความล้ำลึกนึกถึงญาติโยมตัวโปรดตัวก้อนเขียนด้วยความล้ำลึกนึกถึงนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดงานนำกันเพิ่นทำงานนำกัน โหความสุขโหความทุกข์แก่งกันละของกันและกันว่าซั่นไปส่งกำลังใจให้แก่กันและกันเมื่อวานนี่โอ้ท่านเจ้าคุณได้อ่านซาบซึ้งเนี่ยจึงว่านำมาแม้สิบ่ได้ไปลงพิมพ์หนังสือท่านก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ถือว่ามันจารึกจดจานจารึกอยู่ในดวงจิตดวงใจของลูกศิษย์ลูกหาเมื่อวานเนี่ยก็ได้มีพิธีในการอัญเชิญสรีระสังขารเพิ่นจะสิตั้ง สรีระสังขารของหลวงตายอดบำเพ็ญกุศล ในวาระสุดท้ายก่อนสิประกอบพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขารเนาะ ในวันที่17เดือนธันวาคม จะสิมีการบำเพ็ญบุญกุศล ตลอดญาติโยมในย่ำมื้อแลงเพิ่นก็สิมีการสวดพระอภิธรรมจนฮอดมื้อวันที่16เดือน ธันวาคมและก็วันที่17เดือนธันวาคมก็เป็นมื้อพระราชทานเพลิงสรีระสังขารนี่ล่ะญาติโยมเนาะก็นำมาเว้าสู่ฟังก็ได้เห็นบรรยากาศของมื้อวันที่9เดือนธันวาคมเมื่อวานนี่โอ้ยซาบซึ้งใจเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหงื่อแตก เหงื่อตั้งหน้าตั้งไหลเหงื่อแตก โอ้ยย่างกับท่านเจ้าคุณย่างจากหอแก้วย่างจากหอแก้ว ท่านเจ้าคุณได้โอกาสจะอุ้มบาตรหลวงตา หลวงตายอดบาตรที่เปิ้นใส่มาตลอดชีวิตของความเป็นพระเปิ้นท่านเจ้าคุณอุ้มบาตรโอ้เป็นตาอุดมสมบูรณ์ญาติโยมเนาะบาตรหน่วยใหญ่ อุ้มจนทรงเพิ่นฮอด ศาลาบำเพ็ญกุศลอยู่วัดบรรพตมโนรมนั่นล่ะวัดผาชันวัดบรรพตมโนรมเนาะญาติโยมตัวโปรดตัวคอน วัดอยู่ด้านล่างเด้อวัดอยู่ด้านล่างแต่ผู้ใดสิไปร่วม ในการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลช่วงนี้ อยู่วัดบรรพตมโนรมเพิ่นจะมีการจัดปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นหัวใจ ของพระเดชพระคุณพระราชมุกดาหารกานียอดยสาชาโตเนาะลูกศิษย์ลูกหาที่นำสรีระสังขารเพิ่นมาเพื่อประกอบพิธีกะย้อนว่างานปฏิบัติธรรมวัดบรรพตมโนรมนี้คือหัวใจของท่าน เพิ่นฮักการปฏิบัติที่สุดเนี่ยหลวงตาเนี่ยเพิ่นฮักการปฏิบัติ ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยคือจังกับที่ พระเดชพระคุณพระธรรมวชรวิสุทธิ์เพิ่นได้เว้านั่นล่ะเพิ่น ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์พิมพ์อาจารย์ดอนอาจารย์พิมพ์จันดอนอาจารย์พิมพ์ก็คือพระครูประจักษ์บุญญาธรจันดอนก็คือพระครูสิริบุญจิตเพิ่นก็เลยได้ถือโอกาสว่านี่ละเอาช่วงปฏิบัติธรรมนี่ละ เพราะว่าบ่ได้จัดปฏิบัติธรรม บำเพ็ญกรรมฐานมาหลายปีย้อนโควิด -19 เนาะถือว่าชาวเมืองมุกดาหารนี่สิฮู้จักในเรื่องต่างๆเหล่านี้พอสมควรญาติโยมเนาะเพราะฉะนั้นก็เอานำบรรยากาศที่ดีงามมาเว้ามาว่าสู่กันและกันฟัง ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนาะ ธรรมะนี่แหละเพิ่นจึงบอกว่าธัมมันจเรสุจริตัง นะตังทุจจริตังจเรบุคคลควรประพฤติธรรมให้สุจริตไม่ควรประพฤติธรรมนั้นให้ทุจริต ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และ ในโลกหน้านี่เห็นบ่ล่ะความเป็นคนสุจริตเหตุให้อยู่เป็นสุข ถึงงานหนักมีปัญหาหลาย แต่ว่าจะบ่ต้องไปเครียดไปกลุ้มอีหยังแม่นบ่ล่ะญาติโยมเฮาประพฤติธรรมเฮาปฏิบัติธรรม แม้ว่าสิไปพ้อปัญหาอุปสรรคเฮาก็สิบ่เครียดถึงสิพ้อปัญหาอุปสรรคเฮาก็ยิ้มได้ เพราะเฮาปฏิบัติธรรมด้วยความสุจริตใจนี่ล่ะธัมมันจเรสุจริตังนะตังทุจริตังจเร ธรรมะ อย่างที่พวกเฮาสวดสาธยายกัน สวากขาโตปะกวตาธัมโม ธรรมะหมายถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ธัมมันจเรสุจริตังจะควรประพฤติธรรมให้สุจริต คำว่าธรรมะ ครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์เพิ่นก็บอกว่าธรรมะคือหน้าที่ เป็นหยังเพิ่นจึงบอกว่าธรรมะคือหน้าที่ เฮาก็ต้องเบิ่งบริบทเวลาที่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสประโยคนี้ถามว่าตรัสเมื่อใดตรัสกับผู้ใด ก็ตอบว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสคาถานี้เมื่อเสด็จกลับกรุงกบิลพัสเมืองของพระองค์เสด็จพร้อมภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ หลังจากตรัสรู้อันนี้จะเป็นการกลับบ้านเทื่อตำอิฐเทื่อแรกว่าซั่นไปปรากฏว่าพระประยุรญาติบ่ค่อยสิศรัทธาโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุหลายกว่าคงสิคิดดูถูกว่าโอ้พระพุทธเจ้าเนี่ย โคธรรมะโคดมเนี่ยสิทธัตถะเนี่ยเป็นเด็กเมื่อวานซืน ลองสังเกตเบิ่งว่าคนส่วนหลายเนี่ยมักไปอยู่ต่างถิ่นต่างที่ว่าซั่นไปมีชื่อเสียงเนี่ยเพราะว่าในหมู่บ้านเฮาที่เฮาเกิดคนเขาเห็นเฮามาตั้งแต่เล็กแต่น้อยจึงทำใจยอมรับเฮายาก เฮาก็ต้องพูดแล้วไปเจริญเติบโตต่างถิ่นต่างบ้านจะเลยวกกลับมาที่บ้านเกิดเมืองนอน ระลึกนึกถึงคุณงามความดีกันชัดเจนที่สุดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยอาตมาเห็นเนี่ยล่ะเห็นญาติเห็นโยมเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นไปอัญเชิญทำพิธีอัญเชิญสรีระสังขารร่างกายอันปราศจากวิญญาณของหลวงตายอดเนี่ยแม่นบ่ล่ะโอ้ยไปเต็มเพราะความดีเด้อนั่นนะบ่ขี้เดียดความดีของเพิ่นว่าซั่นไปความดีของเพิ่นที่เฮ็ดไว้เพิ่นซ้ำไว้นั่นล่ะเห็นบ่รูปังจีรติมัจจานังนามะโคตังนะจีรติร่างกายเปื่อยสลายผุพังไปแต่ว่าชื่อเสียงมันบ่ได้ดับสลายไปเห็นบ่ล่ะญาติโยมสุโภโสคอนมันเข้าหลักเพิ่นเบิดเด้เพื่อจบประกาศสอนอีกกุญชรอันปลดปลงโตตนสเน่งคงสำคัญหมายในกายมีนรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาเห็นบ่ล่ะญาติโยมสรรพสัตว์ทั้งหลายตายไปแล้วงัวควายยังเหลือหนังเหลือเขาฝากไว้แต่ว่าคนเฮาตายเนื้อโตเขาเผาจิ้มมัดแม่นบ่เหลือแต่เกียรติคุณคุณงามความดีประดับไว้ในโลกเห็นบ่ล่ะญาติโยม พอระลึกนึกถึงจะเป็นอย่างสี่นี่ล่ะระลึกนึกถึงบุญคุณความดีญาติโยมโสโปโสคนคือจังกับที่ หลวงตายอดเนี่ยล่ะหลวงตายอดเป็น ผู้ที่ยังอยู่เบื้องหลังจะเขียนคำ รำลึกนึกถึง รำลึกนึกถึงคือจังกับพระเดชพระคุณ พระธรรมวัชรวิสุทธิ์วัดจักรวรรดิราชาวาสกรุงเทพมหานครเพิ่นเขียนคำรำลึกนึกถึง เคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานเคยพบพ่อเคารพนับถือเพิ่นเขียนไว้คือจังกับที่ท่านเจ้าคุณได้อ่านสู่ฟังนั่นล่ะ ว่าแด่พ่อผู้เลิศคุณ หลวงพ่อใหญ่ ของชาวมุกดาหารคือพระราชมุกดาหารกณียอดยะสชาโตอดีตเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร ท่านเป็นพระของชาวบ้าน เป็นหลวงพ่อของชาวเมืองเป็นหลวงปู่หลวงตาของคนยากไร้ เป็นเทพเจ้าริมฝั่งโขงของคนเจ็บป่วย ท่านเป็นพระในดวงใจของคนจริงๆได้กราบได้ไหว้ก็อบอุ่น จากไปก็ให้คิดถึง จริงหรือไม่จริงชาวมุกดาหารตอบเอาเอง หลายสิ่งหลายอย่างที่พ่อสร้าง หลายสิ่งหลายอย่างที่พ่อทำ เฉพาะพระองค์ใหญ่บนภูมโนรมเป็นความดำริริเริ่มของท่านเอง ชาวมุกดาหารได้พระองค์ใหญ่สง่างามประจำเมืองเป็นมิ่งมงคลยิ่งนักยิ่งใหญ่นัก มิ่งมงคลอันล้ำเลิศเพื่อชาวเมืองมุกดาหารก็เพราะพ่อผู้เลิศคุณคือพระราชมุกดาหารกณียอดยะสชาโต ท่านเป็นพระทรงธรรมวินัย ธรรมวินัยหล่อหลอมให้ท่านเป็นพระ คิดก็คิดตามพระธรรมวินัย พูดก็พูดตามธรรมวินัย ทำก็ทำตามธรรมวินัย ความเป็นพระของท่านจึงงดงาม และแล้วท่านจึงเป็นพระหนึ่งในดวงใจของญาติของโยม หลวงพ่อผู้เลิศคุณเป็นเทพเจ้าริมฝั่งโขงของชาวมุกดาหารยังไม่พอ ยังเป็นเทพเจ้าของพี่น้องญาติโยมทางฝั่งลาวอีกด้วย พระจริงพระแท้พระเลิศคุณบุญบารมีของท่านแผ่ไปในทั่วทิศไร้พรมแดน พระอย่างนี้หนึ่งในร้อยหนึ่งในพัน หรือเหมือนคำที่ว่าเพชรดีมีหนึ่งเท่านั้นเอง ยิ่งในทุกวันนี้อยากจะพูดว่าหนึ่งในแสนจะมีสักหนึ่งรูป ในเรื่องนี้ให้ถามชาวมุกดาหารเอาเองจริงหรือไม่จริง ขอตอบแทนญาติโยมมุกดาหารก็ได้ว่าพระดีมีหนึ่งเท่านั้นเอง ความดีที่ควรคงคือความตรงต่อหน้าที่หลวงพ่อพระราชมุกดาหารกนีท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดราช เป็นเจ้าอาวาสพระอารามหลวงและเป็นเจ้าคณะจังหวัด ท่านได้สนองงานการคณะสงฆ์ด้วยดีเสมอมาเป็นที่เคารพนับถือของพระภิกษุสามเณร เป็นพ่อผู้เลิศคุณของคณะสงฆ์มุกดาหาร ท่านรักษาหน้าที่ของความเป็นพระของท่านอย่างงดงาม ท่านรักษาหน้าที่ในการปกครองคณะสงฆ์ไม่บกพร่อง ตรงไปตรงมาผิดคือผิดถูกคือถูกไม่เอ็นเอียงไม่หวั่นไหวใดๆทั้งสิ้น เหมาะสมที่สุดแล้วกับคำว่าพ่อผู้เลิศคุณ ไม่ยกไม่ยอพระผู้เลิศคุณอย่างนี้จะไปยกไปยอใครที่ไหนหนอขอถามหน่อย หลวงพ่อผู้เลิศคุณจากไปพระองค์ใหญ่อารามเรืองรองบนภูมโนรมยังอยู่ กว่าจะได้ที่เป็นวัดภูมโนรมและสร้างพระองค์ใหญ่นั้น ได้มาด้วยความยุ่งยากลำบากเพียงใดทุกคนรู้ทุกคนเห็นโดยเฉพาะชาวมุกดาหาร แต่หลวงพ่อท่านเป็นพระ เอาความเป็นพระของท่านเจรจาสวรรค์มีตาฟ้ามีใจในที่สุดก็สำเร็จ ลืมอะไรก็ลืมได้แต่ขออย่าลืมหลวงพ่อผู้เลิศคุณก็แล้วกัน เนื่องในงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อผู้เลิศคุณดอกไม้นานาพันธุ์ของมุกดาหารผลิบานสะพรั่งสวยงาม เพื่อบูชาพระคุณอันยิ่งใหญ่ของหลวงพ่อและส่งดวงวิญญาณของท่าน ไปสู่สวงสวรรค์ เป็นอะไรก็เป็นได้นาทีสุดท้ายก็เท่านี้เอง พระธรรมวัชรวิสุทธิ์วัดจักรวรรดิราชาวาสกรุงเทพมหานครนี่ออกสัญญาจ้อม ท่านเจ้าคุณโอ้เห็นภาพ จึงว่าประดับประดาตกแต่ง โดยเฉพาะอยู่บริเวณวัดบรรพตมโนรมวัดผาชัน ดอกไม้เต็มเนี่ยดอกไม้ประดับประดาดอกไม้ญาติโยมสุผู้สุคนประดับประดาตกแต่งน้อมถวาย สรีระสังขารอันปราศจากวิญญาณของหลวงตายอดนี่แหละเห็นบ่ดอกไม้ญาติโยมไปเบิ่งไปถ่ายรูป มองที่ประดิษฐาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทาน หีบทองทึบเนี่ยล่ะเป็นเครื่องประกอบเกียรติยศบูชาคุณงามความดีของหลวงตายอดญาติโยมก็ไปบำเพ็ญกุศลเด้อไปได้ชาวมุกดาหารไปตอนไหนก็ได้ไปกราบไปไหว้สักการะบูชา พระผู้เลิศคุณอย่างนี้เห็นบ่ล่ะเอาเบิ่งที่ล่ะความมองไปเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นั่นล่ะ คือพระพุทธรูปที่หลวงตายอดพระราชมุกดาหารกนีเพิ่นได้มีดำริและก็ได้สร้างขึ้นมา บ่มีผู้ใดสิลืมเพิ่นนี่ล่ะตาลืมก็โอ้เติบหนึ่งเพิ่นเด้นี่ล่ะเติบหนึ่งเพิ่นเด้แม่นบ่ล่ะญาติโยมท่านเจ้าคุณจึงบอกว่าเมื่อนี้ก็เอาละมาขอขอบคุณขอขอบคุณญาติโยมขอขอบคุณพระสงฆ์องค์เจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ท่านเจ้าคุณก็ไปร่วมในพิธีตลอด พ่อทรง เพิ่นไปฮอดไปถึงศาลาบำเพ็ญกุศลอยู่ วัดบรรพตมโนรมแล้วท่านเจ้าคุณก็ขออนุญาตเดินทางกลับมาพักเพราะว่าต้องพักให้ร่างกายมันได้ซ่อมแซมนะ มาพักเรียบร้อยตื่นขึ้นมา จะหลับดีตื่นขึ้นมา มีเหือมีแห้งกับมาเว้าสู่ญาติสู่โยมฟังจริงๆแหละเนาะมาเว้าถึงบรรยากาศต่างๆต้องขอบคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะทำงาน ทางเทศบาลเมืองมุกดาหาร เมื่อนี้ต้องขอขอบคุณเด้อต้องขอขอบคุณ โดยเฉพาะท่าน ผู้ที่เป็นหลักเป็นผู้ที่เป็นประธานในการ หาจตุปัจจัยเงินทองในการที่สิมาจัดงานบูชาคุณ ผู้หนึ่งที่เป็นกำลังหลักสำคัญก็คือท่านด็อกเตอร์อนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ต้องขอบคุณเพิ่นเมื่อวานนี้เพิ่นจะ ไปตั้งแต่ปุละเข้ากระบวนแห่อัญเชิญเพิ่นเป็นลูกศิษย์ไปกราบไปไหว้สักการะแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เลิศคุณเนาะต้องขอขอบคุณเพิ่น เมื่อวานนี้โอ้ยบ่ได้ทักทายครูบาอาจารย์มาหลาย หลายรูปหลายองค์ มา บางรูปเพิ่นก็แต่งรถเข้ากระบวนแห่ มาปิดท้ายกระบวนแห่ว่าซั่นไป ก็ดี อนุโมทนาสาธุนำเนาะเมื่อวานนี้ก็เห็นหลายรูปบ่ได้ทักทายเบิดท่านเจ้าคุณก็โอ้ยเนาะ ได้ละได้เดินพาคณะสงฆ์ พ่อฮอดหน้าวัดบรรพตมโนรมแล้วก็พาคณะสงฆ์สวด สุปฏิปันโนเสียงกระหึ่มญาติโยมก็สวดนำเด้โอ้ญาติโยมเก่งญาติโยมที่ไปอัญเชิญไปแห่แหนเนาะไป นี่ล่ะทรงถือว่าเป็นการแสดงความรำลึกนึกถึงอากาศร้อนปานใด แดดสีฮ้อนสีจ้าบ่ได้เป็นอุปสรรคปัญหาในการเดินโอ้ยบริเวณวัดบรรพตมโนรม วัดจะกว้างเลยเมื่อวานเนี่ยแน่นขนาดเลย นั่งไปท่านเจ้าคุณก็บ่ได้ทักทายญาติโยมเจ้าคุมวัดศรีบุญเรื่องญาติโยมหลายคุมวัดท่านเจ้าคุณก็บ่ได้ทักเลยเมื่อวานนี่มีแต่เอาพ่อกันก็เอาเนี่ยแหละยิ้มให้กันว่าซั่นไป เนี่ยแหละก็ขออนุโมทนาขอบคุณหลายๆกันแล้วกันลงต้องลงท่านนี่บ่แม่นธรรมดานี่เต็ม โอ้บ่แม่นธรรมดาเห็นบอกเมื่อวานนี่โยมเพิ่นบอกโยมเพิ่นบอกว่าสิเอาลงท่านเด้อว่าซั่น ปลาอีหยังก็เนี่ยลงท่านปลาอีหยังก็